นายกรัฐมนตรีนะคะลงพื้นที่ภาคอีสานโดยเริ่มที่จังหวัดสกลนครค่ะ ประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับผู้ว่าราชการจังหวัด ยี่สิบ จังหวัด ติดตามปัญหาภัยแล้งและศึกษาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีหลายคนนะคะเดินทางถึงจังหวัดสกลนครแล้ว โดยมีข้าราชการและประชาชนในพื้นที่รอต้อนรับ และให้กำลังใจที่ท่าอากาศยานสกลนคร ค่ายกฤษศรีวรา นายกรัฐมนตรีเริ่มภารกิจแรกค่ะที่สถาบันราชภัฏสกลนคร เป็นประธานการประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดในภาคอีสาน เจ็ด จังหวัด ได้แก่จังหวัดสกลนคร ชัยภูมิ นครพนม บึงกาฬ มุกดาหาร ศรีสะเกษ และหนองคาย รวมทั้งประชุมทางไกลผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ไปยัง สิบสาม จังหวัดภาคอีสาน ติดตามหาแนวทางและเตรียมความพร้อมรับมือภัยแล้งในพื้นที่ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าแต่ละจังหวัดต้องบูรณาการปัญหาที่เร่งด่วน โดยเฉพาะภัยแล้ง ซึ่งภาคอีสานถือว่าประสบปัญหามากที่สุด ขณะเดียวกันต้องมีการจัดพื้นที่เกษตรโซนนิ่ง ควบคู่กับเรื่องของการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ เพราะพื้นที่ภาคอีสานยังมีช่องทางสามารถเพิ่มรายได้ให้กับประชากรต่อหัวได้อีกมาก หากมีการแก้ปัญหาถูกจุด โดยเฉพาะปัญหาความเหลื่อมล้ำ จะสามารถทำรายได้เข้าประเทศเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะที่จังหวัดสกลนครเองที่เป็นจุดศูนย์กลาง เชื่อมโยงจังหวัดด่านชายแดนของภาคอีสานทั้ง สาม ด่าน ที่เป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ หากมีการจัดโซนนิ่งที่ดีก็จะทำให้ประชาชนในพื้นที่มีช่องทางทำกิน และมีรายได้เพิ่มขึ้น จึงขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดติดตามและรายงานความคืบหน้าโครงการต่างๆ ที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติไปแล้ว ว่ามีปัญหาหรืออุปสรรคหรือไม่ ด้านนายปลอดประสบสุรัสวดีประธานคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยหรือกบอ.นะคะยืนยันว่าปริมาณน้ำทั้งน้ำต้นทุนและน้ำใช้งานในปีนี้มีมากกว่าปีที่แล้ว ขณะเดียวกันการปลูกพืชนอกเขตชลประทานถือว่าเป็นไปตามกฎเกณฑ์ที่วางไว้ แต่ต้องควบคุมการปลูกพืชไร่ในเขตชลประทาน และบริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งการกักเก็บน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศโดยต้องมีการจัดสรรน้ำให้เหมาะสม จังหวัดต้องประสานกับกรมชลประทานในการบริหารจัดการ และต้องไม่ทำนาปรังรอบสองโดยเด็ดขาด ซึ่งแนวทางการสร้างเขื่อนในพื้นที่ภาคอีสานทั้ง สาม เขื่อน จะช่วยให้เก็บน้ำได้มากขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตในภาคอีสาน และยังทำให้ จี ดี พี ภาคการเกษตรสูงขึ้นด้วย สำหรับช่วงบ่ายนะคะ นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีจะเยี่ยมชมและศึกษาแนวทางในการพัฒนาภูพาน ตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านนานกเขา เพื่อนำองค์ความรู้มาใช้ในการปรับปรุงการเกษตรกรรม โดยเฉพาะเกษตรโซนนิ่งค่ะ